หลายคนอาจสงสัยว่ากัญชงและกัญชานั้นต่างกันอย่างไร วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกันก่อนว่า กัญชงและกัญชานั้นต่างกันอย่างไรครับ กัญชง เฮมป์และกัญชา แคนนาบิส เป็นพืชที่มีถิ่นกำเนิดจากพืชชนิดเดียวกัน และมีสารสำคัญ สาม ชนิดคือ แคนนาบิดอล แคนนาบินอล และเตตราไฮโดรแคนนาบินอล ซึ่งสาร ที เอช ซี นี้เองที่เป็นสารที่มีฤทธิ์กระตุ้นประสาท หากเสพต่อเนื่องจะทำให้มีอาการเสพติด โดยในกัญชาจะมีสาร ที เอช ซี สูง หนึ่งถึงสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ในกัญชงจะมีน้อยกว่า ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ และลักษณะภายนอก กัญชาจะมีลำต้นเป็นพุ่ม ใบเรียวยาวเป็นแฉก ห้าถึงเจ็ด แฉก เปลือกแข็งลอกยาก ส่วนกัญชง ใบเป็นแฉก เจ็ดถึงเก้า แฉก ลำต้นสูงเรียว เปลือกนิ่มลอกง่าย ซึ่งเราสามารถนำต้นกัญชงมาใช้ประโยชน์ได้มากมาย เช่น การใช้เส้นใยนำมาทอผ้า เครื่องนุ่งห่ม ผลิตกระดาษ และทำผลิตภัณฑ์ต่างๆ สามารถสร้างรายได้ให้เกษตรกร รัฐบาลจึงได้ปรับแก้กฎหมายควบคุม และเพื่อส่งเสริมกัญชงให้เป็นพืชเศรษฐกิจ โดยประกาศในราชกิจจานุเบกษา เมื่อวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ และจะมีผลบังคับใช้หลังจากนี้อีก สามร้อยหกสิบ วัน โดยใน สาม ปีแรก ประชาชนทั่วไปยังไม่สามารถขออนุญาตปลูกได้ ยกเว้นเกษตรกรที่อยู่ภายใต้การควบคุมของหน่วยงานภาครัฐที่ได้รับอนุญาตแล้วเท่านั้น เพราะพืชกัญชงยังคงเป็นยาเสพติดให้โทษประเภท ห้า อยู่นะครับ เบื้องต้นอนุญาตให้ปลูกในพื้นที่นำร่อง หก จังหวัด สิบห้า อำเภอ ซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่จังหวัดภาคเหนือ และหลังจากนั้น สาม ปี รัฐบาลจึงจะพิจารณาขยายขอบเขตการปลูก และอนุญาตให้ประชาชนสามารถปลูกได้ต่อไปครับ